เกือบ2 เดือนครับผมครับ
อันนี้เรียกว่ามาเป็น นักชกคนแรกครับที่ต้องมารับน้องที่เพิ่งขึ้นมาอย่างนิโคคาริโล
ครับ ครับผม
ทันทีที่ทราบว่าจะต้องเจอกับทางนิโคมีความรู้สึกยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็ ที่ได้เจอกับนิโคนะครับก็รู้สึกดีใจครับผมแต่ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าผมเป็นนักชกที่ต้อนรับน้องใหม่ตลอดครับผม เพราะว่ามีน้องใหม่มาผมก็ต้อนรับตลอดครับผม แต่ก็เจอนิโคก็เซอร์ไพรส์ครับผมว่าเขาเป็นนักชกที่ขึ้นมา รุ่นเฟเธอร์เวทครับผมก็มีการต้อนรับก็ให้ผมต้อนรับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับผมที่ได้ต้อนรับนิโค ขึ้นมาเฟเธอร์เวทครับผม การขยับขึ้นมาของนิโครุ่นเฟเธอร์เวทนะครับก็ผมคิดว่าก็เป็นจุดแข็งของเขาเพราะว่าเขาเป็นนักชกที่ค่อนข้างตัวใหญ่อยู่แล้ว คือกำพันเขาเป็นคนที่ กล้ามเนื้อรูปร่างดีอยู่แล้วครับผมก็ผมคิดว่าแต่อาจจะ ผมคิดว่าอาจจะช้าเพราะว่าเขา เพิ่มน้ำหนักตัวขึ้นมาอาจจะทำให้ช้าลงเขายังปรับตัวไม่ได้เท่าไหร่ครับผมคิดว่าน่าจะช้า ลงกว่าเดิมครับผมใช่ถ้าเป็นเฟเธอร์เวทอาจจะช้าลงไปอีกครับเพราะว่าเพิ่มน้ำหนักขึ้นมา
ช้าลงไปหน่อยนะ
ทำให้กล้ามเนื้อมันก็ค่อนข้างจะแบบ ขยับตัวได้ช้าขึ้นอย่างนี้ครับผมครับ มันก็มีปัญหาบ้างครับผมแต่มันอยู่ที่การปรับตัวครับผม แต่ อยู่ที่การปรับตัวของนักชกแต่ละคนเพราะว่าแล้วก็สไตล์ของแต่ละคนด้วยไม่เหมือนกันครับครับ
จุดนี้มันต้องวัดแล้วเนาะ
ใช่ครับจุดนี้ก็ต้องวัดกันบนเวทีครับ ก็ดูเขาก็น่ากลัวนะครับแต่ว่าการชกมวยมันไม่ได้อยู่ที่กำลังครับผมมันอยู่การที่ใช้สมองแล้วก็ ประสบการณ์แล้วก็ไหวพริบครับผมถ้าใช้กำลังอย่างเดียวก็สู้ไม่ได้ครับผม คิดว่าน่าจะเอาอยู่ครับ
คือมันก็ไม่ได้แข่งเพราะกายนะ
ใช่ใช่ครับผมไม่ได้แข่งบอลไกลครับผมคิดว่าเอาอยู่ครับ
คิด
ก็ดีครับผมไม่กดดันครับผมเพราะว่าเขามองเราเป็นรองเราก็สามารถเซอร์ไพรส์ได้ครับผมเซอร์ไพรส์เรา สามารถหมัดมวยมันไม่มีอะไรแน่นอนครับผมยิ่งเป็นนวมเล็กก็ ไม่มีคำว่าแน่นอนครับผมมีมันเป็นกล้วยปิ้งครับผมพลิกไปพลิกมาได้ครับผม เราโดนเขาได้แล้วก็เขาอาจจะโดนเราก็ได้เหมือนกันครับผมไม่มีอะไรแน่นอนครับผมอยู่ที่บนเวทีแล้วก็ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่บนเวทีครับ
มาของเรา
จากฟอร์มที่ผ่านมาก็มีแพ้บ้างมีชนะบ้างครับผมตาม ระยะเวลาที่เราชกมวยมาผมก็ค่อนข้างนานแล้ว ทำให้เราแบบมีแพ้บ้างมีชนะบ้างครับก็ ไม่มีใครชนะตลอด <laughs> ไม่มีใครแพ้ตลอดครับผมก็มีแพ้มีชนะใจจริงๆก็ไม่อยากแพ้ครับผมแต่ว่า อยู่ที่สภาพร่างกายของเราว่าเราจะแข็งแกร่งเราก็สู้กับ นักชกคนนั้นยังไงแล้วก็จะเอาชนะได้ยังไงแพ้ยังไงครับผมก็กลับมาแก้ไขแล้วมาฝึกซ้อมใหม่ ก็กลับไปสู้ใหม่ครับผม คิดว่าในไฟนี้ก็มั่นใจเต็มร้อยครับผมเพราะว่า เจอกับนิโคค่อนข้าง เขาก็เนาะก็แกร่งก็หนักอะครับแต่ว่าเราก็พร้อมไปสู้กับเขา เขาขยับขึ้นมาก็พร้อมที่จะ ประกบมาก็พร้อมเจอกับเขาครับเพราะว่า เราก็พร้อมที่จะชกมวยนะครับผมชกมวยกับเขา แล้วเขาก็พร้อมที่ชกกับเราไม่เป็นไรครับมาเจอกันบนเวทีเราก็สู้กันแบบเกมกีฬาลูกผู้ชายเต็มที่ครับผม จริง จริงๆชกมวยไทยก็มันก็ ไม่ได้ถนัดสำหรับเรามากเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าเราชกกับคิกบ็อกซิ่งมาค่อนข้างหลายปีเป็น10กว่าปีแล้วเรากลับมาชกมวยไทยอีก แต่มันก็รู้สึกสนุกครับผมสนุกแล้วก็ เหมือนแบบว่าเป็นความท้าทายของเราครับแบบว่าเรากลับมาชกมวยไทยอีกครั้งเราก็สามารถทำได้ครับผมไม่ใช่ ชกแต่คิกบ็อกซิ่งอย่างเดียว เราก็สามารถชกมวยไทยได้ชกคิกบ็อกซิ่งได้สลับกันไปเพราะว่าเราเป็นนักมวยไทย เราไม่ชกมวยไทยเราก็ไม่รู้จะทำอะไรครับผมก็ต้องชกมวยไทย <laughs> คิกบ็อกซิ่งมาแล้วก็ชกมวยไทยแล้วก็ชกครับผมพร้อมชกทั้งสองอย่างครับ
พูดถึง
ก็ ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับแต่ว่ามันก็ ไม่แตกต่างกันมากคล้ายๆกันครับผมแต่ว่ามวยไทยมันจะ คิกบ็อกซิ่งมันจะละเอียดกว่ามวยไทยครับผมการออกอาวุธการ ห้ามนู่นห้ามนี่มันก็ทำให้แบบ รู้สึกบางคนชกยังไม่ถนัด คิกบ็อกซิ่งเท่าไหร่ก็ทำให้รู้สึกอึดอัดแล้วก็ออกอาวุธไม่เป็นธรรมชาติของตัวเองครับผม ต้องอาศัย ความเคยชินแล้วก็ประสบการณ์ที่เราเคยชกมาแล้วก็ การซ้อมการอะไรอย่างนี้ครับผมซ้อมคิกบ็อกซิ่งมาโดยตลอด หรือจะปรับเปลี่ยนมวยไทยก็ต้องมวยไทยตลอดนี้ครับกลับไปกลับมามันก็ทำให้รู้สึกพะวง หน้าพะวงหลังแต่ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเราก็ จัดการกับมันได้ครับผมมันอยู่ที่การจัดการของตัวเราเองและระเบียบวินัยของตัวเองว่าเราจะจัดการยังไงจะ ฝึกซ้อมยังไงสู้ยังไงครับผม
แล้วอย่าง
ก็ ที่ผ่านมาต่อยมวยไทยก็ต้องปรับปรุงเรื่องความแข็งแกร่งครับผมเพราะว่ามวยไทยมัน ต้องใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายเพราะว่าอาวุธ เขาไม่ได้ห้ามอาวุธที่เขาจำกัดนะครับเขาเอาอาวุธได้ตลอดทุกอย่างครับเราสามารถใส่ได้ทุกอย่าง พอดีเราชกกติกาคิกบ็อกซิ่งมานานทำให้เราแบบ ไม่ได้ออกอาวุธที่เขาห้ามครับที่เขาห้ามเนี้ยเราก็ต้องแบบเพิ่มพลังเข้าไปอีกทำให้เรารู้สึก ทำให้เหนื่อยเร็วครับเหนื่อยเร็วแล้วก็ต้องกลับมาฝึกซ้อมอันไอ้ที่เขาห้ามที่เขาห้ามครับกลับมาใช้ให้มันชินแล้วให้มัน คล่องแคล่ว ในร่างกายของตัวเองครับเพื่อที่จะได้สู้กับเขาได้ ครับประมาณนั้น
อันนี้พูดถึงเรื่องของกติกาคิกบ็อกซิ่งของน้องเมย์รู้สึกว่าหยุดคิกบ็อกซิ่งไปนานแล้วมั้งช่วงหลังๆนี้รู้สึกจะต่อยแต่มวยไทย
ใช่ครับ ก็ ตั้งแต่ชกกับโนอิริก็ ปีที่แล้วครับปีที่แล้วก็ หยุดคิกบ็อกซิ่งมาแล้วก็มวยไทยโดยตลอดทีนี้ครับ
เอ๊ะพูดถึงโนอิริเนอะ
ครับผมในวันเสาร์ก็ <laughs> คำถามจับยากก็ต้องดูจังหวะครับผม ดูจังหวะแล้วถ้ามีโอกาส โต้ตอบหรือว่าจังหวะที่น็อกได้ก็คือน็อกครับผมเพราะว่า เขาก็มี การป้องกันตัวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมแล้วก็มองเขาจุดอ่อนเขาคือการป้องกันตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็สามารถโต้ตอบเขา ใส่อาวุธใส่เราแน่ครับผมเราก็จะรอป้องกันตัวแล้วก็จะสวนกลับครับผมถ้ามีโอกาสช่องก็คือเราก็ จะพยายามน็อกให้ได้ครับผมครับผมทำเต็มที่ครับ
ต้องเกมที่เมย์ประเมินไว้ก็คือเขาน่าจะเป็นฝ่ายเดินหาเรา
ใช่ครับเขาเป็นฝ่ายเดินหาเราแน่นอนเพราะว่า เขาจะบดให้เราหมดเพราะว่า เขามองว่าเรา ไม่สดอะครับคือเขาสดอะเขาร่างกายสดคือเขาจะมองว่าเรายังไงจะบดเราให้หมดนะครับเขาจะเดินมาบดเราแน่นอนเราก็เตรียมตั้งรับอย่างดีแล้วก็สวนกลับครับผม แต่พยายามใช้หลักเหลี่ยมใช้สมองชกครับผมไม่ใช้กำลังอย่างเดียวครับ
แต่เมย์มีทีเด็ดไว้สำหรับเซอร์ไพรส์อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีทีเด็ดครับมีลูกสวนกลับที่ต้องจัดจ้านต้องชัดเจนนะครับผม ครับพี่
ใช่ไหม
อยากฝากแฟนๆนะครับผมก็ช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจผมด้วยนะครับวันเสาร์ที่ 5 นี้นะครับผมก็ 5 เมษายนนี้ครับก็ ศึก Fight Night นะครับก็ อยากให้ไปชมกันที่สนามหรือใครไปไม่ได้ก็ขอให้ชมทางทีวีก็ได้ครับผม ให้กำลังใจนักมวยไทยแล้วก็นักกีฬาทุกคนครับผมผมก็ ซ้อมมาเต็มที่ ชกพยายามจะเอาชนะให้ได้ครับผมเพราะว่าเจอกับนิโคก็ฝากกำลังใจแฟนมวยช่วยเสียงเชียร์ให้ดังๆครับผมผมจะเอาชนะให้ได้ครับครับ